ฉันเจอแล้วจ้ะ แป้งที่ให้ finish ผิวที่เหมือนผิวไม่เคยมีปัญหาผิวมาก่อนอะแป้งที่ให้ finish เหมือนแป้ง counter brand แต่ราคาหลักร้อย นี่จ้ะใช้มาสักพักแล้วแป้ง Jenny Premium ที่ผลิตที่เกาหลีนะคะ เนื้อแป้งเขาเนี่ยจะมีความบางเบา แต่ว่าปกปิดดีนะอ่ะเดี๋ยวลองทาครึ่งหน้าให้ดูก่อน โอ้โออันนี้คือแตะแค่ครึ่งหน้าเธอ มันเนียนมาก มันเนียนมากค่ะ แต่แป้งแค่นิดเดียวเขาปกปิดได้ดีมาก แล้ว finish ผิวอะดูบางเบามากนะทุกคนไม่ดูหนาเตอะเลย ผิวก็คือแบบดูเรียบเนียนประหนึ่งว่าเราไม่เคยมีปัญหาผิวอะอันนี้คือทาเสร็จหนึ่งรอบผิวคือเนียนมาก ดิฉันไปแต่งหน้าให้เสร็จก่อนแล้ว นี่นะคะ finish ผิวดิฉันไปแต่งหน้ามาครบลุคเรียบร้อยเหมือนลงรองพื้นนะเอาดีๆ อย่างหนึ่งที่ชอบมากเกี่ยวกับแป้งของเขานะคะ ก็คือพัฟค่ะ คือมันทำให้ยิ่งเกลี่ยแป้งได้เนียนมากตลับเขาก็สวยนะทุกคน มีกลิ่นดอกไม้อ่อนๆ มันเป็นกลิ่นสารสกัดจากดอกไม้ เวลาออกแดดออกรายการจงกระแจ้งคือสวยมาก finish ผิวคือดีมาก love มากแล้วคุมมันดีเวลาเหงื่อออกเนี่ยผิวจะยิ่งสวยดูฉ่ำมง ถ้าจะให้ตินะติแค่อย่างเดียวเลยเขามีแค่สองสี แต่สีนี้จริงๆตาใช้ได้นะ โอเคมาก แต่ดิฉันมันสาวสายฝอเนาะบางทีก็แบบอับดงอับแดด ถ้าเกิดเขามีสีเข้มอีกสักสีหนึ่งมันจะเลิศมาก แต่ถ้าใครผิวประมาณนี้นะคะ แล้วชอบแบบงานผิว finish ผิวผ่องๆแบบนี้ จัดโดน ทุบ counter brand ในราคาหลักร้อย